สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ผมมือนี้มาอยู่กับเซลโนเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ได้ลงคลิป M7040 นะครับ ลงไปใน YouTube นะครับกะมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นโทรมาสอบถามนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเข้ามาเบิ่งรถตอนนี้ จองนะครับผมนี่นะครับเฮ็ดให้ใหม่นะครับเฮ็ดสีให้ใหม่ตรวจเช็คให้ใหม่นะครับ พร้อมจะส่งไปถึงมือลูกค้านะครับผมนี่ เหมือนรถใหม่เลยนะครับผม รถสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่จะส่งวันที่ 20 นะครับ นี่ลูกค้ารอรับได้เลย M7040 นะครับผม นี่สวยๆงามๆแบบนี้นะครับผม
นี่นะครับผมพี่น้อง ตอนนี้นะครับทางขนส่งของเฮานะครับกำลังจะนำรถคันนี้นะครับพี่ใหญ่ของเรา M7040 นะครับ ขึ้นรถของขนส่งนะครับผมเพื่อที่จะจัดส่งถึงบ้านลูกค้านะครับ สำหรับใครที่เข้ามาเอารถที่ศูนย์คูโบต้าบ้านดุงนะครับผม บ่ต้องกังวลเรื่องค่าจัดส่งรถนะครับ ทางคูโบต้าบ้านดุงของเรานะครับจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับผม แต่บ่ได้รับจัดส่งต่างประเทศนะครับผมจัดส่งภายในประเทศไทยนะครับจัดส่งฟรีนะครับผมนี่นะครับสำหรับผู้ใดนะครับที่อยากเข้ามาเอานะครับบ่ต้องกังวลเลยนะครับเราตรวจเช็คสภาพให้พร้อมใช้งานนะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับผมพี่น้อง บ่ต้องกังวลอิหยังเลยนะครับผมมีประกันให้พร้อมนะครับผม9เดือนนะครับหรือว่า500ชั่วโมงนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับผม ในกรณีการรับประกันนะครับก็คือสิฟรีค่ารถค่าช่างนะครับค่าอะไหล่เราต้องได้จ่ายเองเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับขนส่งกำลังจะ
หารับลูกค้า
นำรถลงจากรถขนส่งเพื่อที่สิได้ให้ลูกค้าได้ลองใช้งานนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับผมพี่น้อง คันนี้นะครับจัดส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับผมเพิ่นเบิ่งรถใน YouTube นะครับแล้วเพิ่นมักเพิ่นก็เลยตัดสินใจนะครับเข้ามาเบิ่งรถที่ศูนย์คูโบต้าบ้านดุงนะครับไกลปานใดนะครับเพิ่นก็มานะครับต้องขอขอบคุณเพิ่นคักอีหลีนะครับผมนี่นะครับหลังจากที่เฮ็ดสีเฮ็ดหยังให้ใหม่แล้วนะครับพี่น้องเบิ่งจั่งใดก็เป็นรถใหม่ครับผมถ้าบ่รู้ว่าเป็นมือสองนี่
บ่กวนดอกว่าติ
ก็บ่รู้เลยนะครับ
บ่กวนดอกว่าติ
ต้องมองว่าเป็นรถใหม่เลยนะครับผมนี่
ฮะ
ให้เพิ่นได้ลองขับเบิ่งนะครับว่าเป็นจั่งใดนะครับเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับสามารถใช้งานได้ปกติบ่นะครับผมเดินหน้าถอยหลังนะครับสามารถใช้งานได้ปกติบ่นะครับผม
มันได้ทาง
สำหรับผู้ใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเซลล์โนมาได้ครับ ที่เบอร์ 0979631765 นะครับ สามารถโทรมาพูดคุยสอบถามได้นะครับ หรือว่าสามารถทักไลน์ก็ได้นะครับ สามารถสแกน QR code ภายในคลิปของเซลโนก็ได้นะครับ หรือว่าจะแอดทางเบอร์ก็ได้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ